เราขอเป็นหนึ่งในกำลังใจเล็กๆให้คุณลูกค้านะคะ รูปว่าสมจริงแล้ว แต่เราทำได้มากกว่านั้นค่ะ
สานฝันให้กับลูกค้าค่ะ ว่าเออเขาอยากมีโมเมนต์ภาพแบบนี้ในชีวิต เขาก็บอกว่าเหมือนแบบเป็นเหมือนการได้กอดกับแม่ครั้งแรกในรอบหลายเดือนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรายินดีทำให้สุดความสามารถค่ะ ลูกค้าบอกว่าอยากได้รูปแม่นั่งเก้าอี้ ผมนั่งข้างๆแม่ครับ พอดีแม่จากไปก่อนที่ผมรับปริญญา รูปถ่ายเป็นสิ่งที่เก็บความทรงจำในอดีตได้ชัดที่สุด แต่บางความทรงจำก็ไม่อาจเป็นจริงได้ เราขอเป็นหนึ่งในกำลังใจเล็กๆให้คุณลูกค้านะคะ รูปว่าสมจริงแล้ว แต่เราทำได้มากกว่านั้นค่ะ
ก็สวัสดีค่ะ เราก็เป็นร้านแต่งรูปเนาะชื่อว่าร้าน เอ ไอ ภาพนี้ให้หน่อยค่ะ หรือว่า Give Me เอ ไอ ค่ะ ก็ตัวตัวส้มเองก็คือจะเป็นเป็นเป็นเจ้าของช่องค่ะ ที่เป็นคนทำเนาะทำกับแฟน แล้วก็มีมีพนักงานอยู่บ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ อ่าก็ซึ่งคือคืองานของของคนนี้ค่ะ ของคุณฮาร์ปอะค่ะเขา เขามาจ้างงานก็คือเหมือนจ้างเราปกติอะค่ะ ที่เราทำก็จะมีพวกงานเพิ่มคนในรูปภาพอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าอ่า ของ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 ลูกค้าคนนี้ค่ะ ก็คือเขาจะมีสตอรี่มาประมาณว่าแม่แม่ของแกค่ะ เป็นเป็นอะไรนะ เป็นโรคหัวใจอยู่แล้วค่ะ แล้วก็พอดีว่าเสียชีวิตก่อนที่แกจะรับปริญญา ค่ะ แล้วก็แกก็เลยอยากได้รูปแบบรูปคู่กับแม่ที่เป็นรูปใส่ชุดครุยอะค่ะค่ะเราก็ทำเป็นรูปเพิ่มคนให้ แล้วก็อ่าที่ที่มันมาออกมาเป็นวิดีโอได้อะค่ะ ก็คือเราลอง เล่น เอ ไอ ตัวที่มันทำจากรูปภาพเป็นวิดีโออะค่ะ ค่ะ ก็ มันมันเป็นตัวใหม่ที่เราลองด้วยแหละ แล้วก็อ่าเราก็เลยลองเอามาทำดูเงี้ยค่ะ ลองใส่คำสั่งดูเผอิญว่าเออ มันออกมา เออ มันซื้อ มันซึ้งมันได้อย่างเงี้ยค่ะ มันได้แล้วเราก็อ่าพอเอามา ตัดคลิปตัดอะไรดู เออ มัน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 ซึ้งดีอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยอยากจะให้แถมเป็นแถมแถมให้ลูกค้าไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ลองขออนุญาตแกว่า ถ้าเอาลงช่องด้วยได้ไหมอะไรอย่างงี้ เป็นคอนเทนต์นิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ อ่าเขาก็อนุญาต คือปกติถ้าถ้ามันเป็นรูปหลายคนที่เราลองทำคือใบหน้ามันจะเพี้ยนเนาะตัว เอ ไอ อะค่ะ แล้วก็ แต่แต่พอดีเออมันมีรูปสองคนแล้วรูปมันสวยดีก็เลยลองเอามาดูแล้วคือมันได้พอดี จริงๆเขาเขาเขาชอบแต่รูปภาพละค่ะ เขาซึ้งตั้งแต่ตอนเห็นรูปละ <laughs> แต่ว่าเรามาลองทำเป็นเป็นเคลื่อนไหวทีหลังเนี้ยค่ะ แล้วก็ให้ให้เขาไปไปทีหลังอีกรอบนึงเขาก็ซึ้งยิ่งกว่าเดิม <laughs> ก็ก็เหมือนเป็นเป็นส่วนหนึ่งให้ให้เหมือนสานฝันให้กับลูกค้าค่ะ ว่าเออเขาอยากมีโมเมนต์ภาพแบบนี้ในชีวิต เขาก็บอกว่าเหมือนแบบอ่าเพิ่ง เป็น เป็นเหมือนการได้กอดกับแม่ครั้งแรกในรอบหลายเดือนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ